ได้แต่ต้องเป็นมาตรการสุดท้ายท้ายสุดจริงๆต้องฉุกเฉินจริงๆไม่ทำตอนนี้วันพรุ่งนี้ประเทศชาติอาจจะไปต่อไม่ได้อย่างนี้ นะครับแล้วก็ต้องมีความ ฉุกเฉินฉับพลันถ้าปล่อยไปนี่จะเสียหายแล้วไม่สามารถที่จะย้อนกลับได้แล้วก็ไม่มีวิธีอื่นแก้ไขแล้วแต่ในกรณีของพรรคก้าวไกลไม่ว่าจะเป็นเป็นเบรกหลายๆเบรกอย่างเบรกอย่างกกตเบรกอย่างที่อยู่ในระบบนิติบัญญัติของตัวเองนะครับแล้วก็การกระทำที่ยังไม่ได้เกิดขึ้นนะครับแล้วเมื่อเมื่อมีคำวินิจฉัยออกมาเมื่อมกราคมพรรคก้าวไกลก็ได้หยุดการกระทำโดยการถอดนโยบายหนึ่งสองออกจากทางเว็บไซต์นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่มีความจำเป็นที่จะต้องใช้มาตรการสุดท้ายในระบอบประชาธิปไตยเพราะถ้าเกิดใช้แบบนี้ก็คือการทำลายประชาธิปไตยเสียเองซึ่งไม่ใช่เป็นหน้าที่ของศาลรัฐธรรมนูญนะครับ สุดท้ายนี้ครับก็ เข้าใจครับว่าเวลามีจำกัดแล้วผมก็ใช้เวลาสามสิบนาทีพอดีอย่างที่ได้พูดคุยกันไว้นะครับถ้าพี่น้องสื่อมวลชนมีคำถามเกี่ยวกับสามข้อที่ผมได้ลงลึกไปหรืออีกหกข้อที่อาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดก็สามารถใช้เวลานี้ในการสอบถามได้หรือสามารถที่จะดาวน์โหลดคำชี้แจงการต่อสู้ข้อกล่าวหาของพรรคก้าวไกลทั้งเจ็ดสิบกว่าหน้าได้ผ่านที่ คิว อาร์ Code ถ้า คิว อาร์ Code ไม่ได้ก็จะมีลิงก์อยู่ข้างล่างนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ด้วยเจตนาที่ต้องการจะใช้สิทธิเสรีภาพในการอธิบายนะครับข้อเท็จจริงแล้วก็ข้อกฎหมายที่พรรคก้าวไกลกำลังจะเผชิญอยู่ไม่ได้มีความตั้งใจที่จะชี้นำสังคมหรือกดดันศาลแต่อย่างใดครับขอบคุณทุกท่านมากครับ ครับเชิญพี่น้องสื่อมวลชนที่อาจจะมีคำถาม ครับเชิญเลยครับ
ในข้อต่อสู้เนี่ยครับมีข้อไหนที่ทำให้มั่นใจไหมครับว่า สี่สิบสี่ คนที่มีรายชื่อที่มีส่วนร่วมยื่นแก้ไขกฎหมายเนี่ยจะไม่ถูกพิจารณาทั้งหมด หรืออาจจะถูกพิจารณาเป็นเคส by เคสไปครับ
มั่นใจ มั่นใจทุกข้อเท่ากันนะครับทั้งทั้งเก้าข้อแต่ละข้อเนี่ยก็จะเหมือนกับเป็นเป็นด่านเป็นบันไดที่ใช้โทษสัดส่วนของการลงโทษกรรมการบริหารในระยะเวลาอย่างอย่างเก้าข้อแต่ว่าเรายังเชื่อว่าทั้งเจตนานะครับแล้วก็การกระทำของสสในการเข้าชื่อแก้กฎหมายในฐานะที่เป็นสสนั้นนะครับไม่ไม่ได้เป็นการลบล้างและไม่อาจเป็นปฏิปักษ์นะครับรวมถึงการกระทำต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ การ เป็นนายประกันนะครับก็คือการเชื่อสันนิษฐานว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ไว้ก่อนนะครับการที่มีผู้ต้องหามาตราหนึ่งสองเป็นสมาชิกพรรคเป็นสส ก็ยังไม่สิ้นสุดคดีนะครับรวมถึงการแสดงออกเรื่องเกี่ยวกับการแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองก็กระทำทั่วไปโดย โดยโดยนักการเมืองในตอนนั้นในสภาพบังคับที่มันมีเรื่องเกี่ยวข้องอยู่แล้ว แล้วก็สุดท้ายครับทั้งการกระทำทุกอย่างที่เป็นเรื่องของรายบุคคลที่ถูกขยุมรวมกันเป็นข้อกล่าวหานั้นน่ะก็ไม่ได้มาจากมติพรรคนะครับไม่ได้เป็นเรื่องของนิติบุคคล แต่เป็นเรื่องของปัจเจกเพราะไม่ได้มีไม่ได้มีคำ ไม่ได้มีความเห็นที่ออกมาจากทางกกบหว่าทั้งหมดนี้เป็นการกระทำของพรรคคุณต้องแยกระหว่างบุคคลธรรมดา natural person กับนิติบุคคลนะครับและตอนนี้ juristic person ต่างกันในทางนี้ที่ที่มีออกมาเป็นมติของพรรคก็คือการบรรจุเป็นนโยบายหาเสียง แต่ก็อย่างที่บอกแล้วไม่อาจเป็นปฏิบัติได้ เพราะกกตเองก็อนุญาตนะครับไม่ต้องถึงใช้ระดับวินโยวินโยชน หรือเป็นระดับเดียวกับตอนที่ยุบพรรคไทยรักษาชาติก็ไม่ได้มีจดหมายเตือน แล้วก็ไม่ได้มีจดหมายที่เป็นคำถามมาว่านโยบายนี้มีที่มาที่ไปยังไงเหมือนอย่างที่พรรคอื่นโดน ก็ยืนยันตรงนี้ครับว่าไม่ได้มีทั้งเจตนา แล้วก็ไม่ได้มีข้อกฎหมายที่สามารถเอาผิดทั้ง สี่สิบสี่ คนที่เข้าชื่อในการแก้ไข กฎหมาย ซึ่งซึ่งถ้าเป็นในเรื่องเรื่องหน้าสุดท้ายที่ได้โชว์ให้เห็นว่าก็ไม่ได้เข้าไม่ได้เกิดขึ้นจริงนะครับไม่ได้เข้าสภา และถึงแม้ว่าจะเข้าสภาก็ยังต้องถือว่าเป็นระบบที่นิติบัญญัติเป็นระบบที่เป็น check and balance มีระบบเบรกของตัวเองอยู่แล้ว จะเบรกโดยกกตก็ได้ จะเบรกโดยสภาในการโหวตวาระหนึ่งวาระสองวาระสามสวและยังมีเวลาที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยในตอนสุดท้ายด้วยก็ยังเป็นไปได้ เพราะฉะนั้นไม่มีความเร่งด่วนฉับพลันอะไรที่จะต้องใช้มาตรการที่รุนแรงขนาดนี้นะครับ
กรณีศาลรัฐธรรมนูญไม่มีอำนาจตั้งแต่แรกเนี่ยฮะเรามีข้อต่อสู้ยังไงบ้างฮะหลังจากนี้เกี่ยวกับข้อนี้
ก็ถ้าอ่านในกฎหมายนะครับ กดให้พี่เลยครับมาตรา สองร้อยสิบ ก็เขียนไว้ชัดเจน คือศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยไม่ได้เป็นเหมือนกับศาลอื่นทั่วไป มีอำนาจเฉพาะไม่เหมือนกับศาลที่เป็นศาลธรรมดาทั่วไปนะอำนาจเฉพาะเนี่ยก็คือรัฐรัฐธรรมนูญก็บันทึกไว้เฉพาะเลยครับ ว่าอำนาจหน้าที่มีอยู่แค่สามข้อเท่านั้น ตามที่ได้เห็นตรงนี้ ยกเว้นถ้าเกิดไม่บัญญัติในรัฐธรรมนูญเนี่ยให้ไปที่เรื่องเกี่ยวกับพรบวิธีพิจารณาของรัฐธรรมนูญวิธีพิจารณาวิธีก็คือ process ถูกไหมพิจารณาก็คือมีไว้ที่จะพิจารณา ไม่ได้เป็นบ่อเกิดอำนาจให้มีอำนาจหน้าที่เกินสามข้อที่อยู่ในรัฐธรรมนูญ คราวนี้ผมก็สแกนรัฐธรรมนูญ หกสิบ ว่ามีตรงไหนที่บอกว่าศาลรัฐธรรมนูญมีอำนาจในการยุบพรรคมีอำนาจในการตัดสิน มีอำนาจในการกำหนดระยะเวลาในการแบนนักการเมืองด้วยนะ ก็ไม่มีนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องแยกกันให้ชัดเจนว่าอำนาจหน้าที่ที่เป็นบ่อเกิดอำนาจที่มาจากรัฐธรรมนูญนั้นมีแค่สามข้อเท่านั้น ส่วนที่เหลือเนี่ยเป็นแค่วิพรบเนี่ยเป็นกฎหมายที่รองลงมาจากรัฐธรรมนูญ และเป็นสิ่งที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับวิธีวินิจฉัย พิจารณาการทำคำวินิจฉัยการดำเนินงานนะครับ เรื่องพวกนี้เป็น operation ทั้งนั้นไม่ได้เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ strategic หรือว่าเรื่องที่เป็นตัวอำนาจที่แท้จริงของศาลรัฐธรรมนูญ ซึ่งรัฐธรรมนูญมีเจตจำนงว่าต้องมีอำนาจเฉพาะ เพราะว่ามันมีความผูกพันกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเกือบทั้งเกี่ยวเกี่ยวทั้งองค์คาพยพการเมือง เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องเป็นอำนาจเฉพาะที่จำกัดอยู่กับสามนี้อย่างอย่างชัดเจนนะครับ
คุณพิธาคะอะไรคือ
หมายถึงว่าเราจะต่อสู้เรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
ที่เรา
ก็อธิบายตามนี้เลยครับว่าเรา
มันจะมียื่นคัดค้านหรือร้องอะไรอย่างนี้อีก
อยู่ในคำอยู่ในคำชี้แจงที่อยู่ในศาลรัฐธรรมนูญซึ่งก็ทำแบบนี้มาตั้งแต่ตอนอนาคตใหม่นะครับแล้วก็ทางศาลรัฐธรรมนูญตอนนั้นก็บอกว่าใช้พรบ วิธีพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญเป็นเป็นบ่อเกิดอำนาจในการยุบพรรคอนาคตใหม่ตอนนั้นซึ่งตอนนี้เราก็ยังเชื่อว่าเป็นบรรทัดฐานที่ไม่ถูกต้องอยู่ดีก็เลยต้องขอปักธงตรงนี้แล้วก็ขอยืนยันว่าศาลรัฐธรรมนูญมีหน้าที่ปกป้องประชาธิปไตยแล้วก็ไม่มีขอบเขตอำนาจในการยุบพรรคเพราะว่าไม่ได้บรรจุไว้ในรัฐธรรมนูญครับ
หากศาลรัฐธรรมนูญไม่มีอำนาจในการพิจารณาคดีนี้ครับคุณพิธามองว่าทำไมถึงรับคำร้องของกกตไว้พิจารณาตั้งแต่แรกครับ
ด้วยด้วยเหตุผลที่ทางศาลรัฐธรรมนูญบอก
โยบายออกจากเว็บไซต์ข้อหนึ่งใช่ไหมคะแล้วมันมีอะไรอื่นอีกไหมคะที่อธิบาย หักล้างประเด็นนี้ค่ะ
คืออันที่หนึ่งก่อนแบ่งคำถามออกไปสองช่วงอะไรคือข้อต่อสู้ที่สำคัญที่สุดอย่างที่เรียนไปแล้วครับเก้าข้อมีน้ำหนักเท่าเทียมกันนะครับในการต่อสู้แล้วก็ที่เจตนาก็อย่างที่ได้พยายามพิสูจน์แล้วก็พูดมาอย่างคงเส้นคงวาครับเพราะว่าเรายังมีความรู้สึกในการรักษาพระราชฐานะรักษาพระราชอำนาจนะครับแล้วก็เทิดพระเกียรติพระองค์ท่านให้พระองค์ท่านอยู่สูงเหนือกว่าการเมืองนะครับแล้วก็ไม่ได้ให้โอกาสอย่างนี้ในการที่จะทำให้ระยะห่างกับประชาชนห่างขึ้นแล้วก็ไม่ได้เป็นเครื่องมือทางการเมืองในการทำลายล้างซึ่งกันและกันถ้าถามถึงเจตนาในการเป็นประกันตัวนะครับเราก็ประกันตัวเมื่อประชาชนเดือดร้อนครับถ้าโดนเรื่องเกี่ยวกับคดีเกี่ยวกับที่ดินนะครับสสเข้าไปประกันเรื่องชาติพันธุ์ โดนขับไล่นะครับสสชาติพันธุ์ของเราก็ไปประกันแล้วก็ไม่ได้เป็นมติของพรรคนะครับก็เป็นการขอร้องจากทนายหรือผู้ที่โดนคดีก็เป็นการประกันอย่างที่บอกการที่ไปประกันคดีคดีหนึ่งไปประกันยาเสพติดไม่ได้หมายความว่าเรามีเจตนาที่จะค้าขายยาเสพติดด้วยเช่นเดียวกันมันเป็นหลักทางกฎหมายที่สันนิษฐานไว้ว่าบริสุทธิ์ไว้ก่อน presumption of innocence ตรงนี้ก็คงเป็นเป็นเจตนาของทางพรรคก้าวไกลในเรื่องของแต่ละข้อหานะครับ ซึ่งจริงๆมีมีมีเตรียมไว้ครับเพื่อที่จะพิสูจน์เจตนาว่าไม่ใช่เพราะว่าโดนผู้สื่อข่าวถามแล้วตอบอย่างเดียวนะครับมีอยู่ในทุกข้อนะครับที่ถูกร้องแล้วก็คำอธิบายต่างๆว่าแต่ละเรื่องมาตามกระบวนการรัฐธรรมนูญกกตไม่เคยสั่งห้ามการเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของชุมนุมก็ไปในฐานะกรรมาธิการหรือว่าเป็นไปแค่ไปเป็นส่วนหนึ่งของ Thailand of uh, having elected officials, the largest opposition party in the country that will be abolished, and that means a lot to check and balance. And, and the strength of the democracy is not about how robust the government is, but how fair and how active the opposition is. That's, that's really what it means. But you know, with a grain of salt, we are not at that stage yet. We are still fighting tooth and nail to make sure that if never happens, uh, in this case for the going month, going forward.
มีการวาง มีการวางไทม์ไลน์ไหมคะว่าคดีนี้เนี่ย ศาลน่าจะนัด วินิจฉัยวันไหน
อันนี้คงขึ้นอยู่กับดุลพินิจของศาลแล้วก็ผมก็คงเป็นคู่กรณีคงไม่สามารถที่จะไปก้าวล่วงได้ แต่ก็เข้าใจว่าถ้า ศาลท่านเห็นด้วยนะครับว่าคดีสองคดีไม่มีความผูกพันกัน อย่างที่ผมได้อธิบายไว้ข้อหาคนละข้อหาโทษคนละโทษ แล้วก็โทษยุบพรรคกับโทษ ตัดสิทธิ์เนี่ยมันหนักขนาดโทษอาญาอย่างที่ ปรมาจารย์การเมืองไทยและต่างประเทศและสากลได้พูดไว้เนี่ยก็ควรที่จะเปิดโอกาสให้มีการไต่สวนนะครับแล้วก็มีการเตรียมพยานพรรคก้าวไกลก็มีการเตรียมพยานผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องนี้ไว้ คงเปิดเผยไม่ได้แต่ว่ามากกว่าสิบคนมากกว่าหมายถึงว่า two digits สอง สองคนที่เป็นพยานที่มี ผู้เชี่ยวชาญทางด้านนี้ถ้าศาลท่านเห็นว่าการพิจารณาคดีนี้คนละข้อหาโทษหนักก็ต้องใช้มาตรฐานที่เข้มข้นกว่าคดีที่แล้วก็น่าจะใช้เวลาในการที่อนุญาตให้มีการไต่สวนอนุญาตให้มีการสืบพยานได้ถ้าอย่างนี้เนี่ยผมก็คิดว่าก็คงจะใช้เวลา นานพอสมควรในการที่ให้สิ้นกระแสสงสัยเนาะเพราะอย่างที่บอกว่ามาตรฐานในการพิจารณาเคสที่มันหนักขนาดนี้เคสที่อาญาอย่างนี้ต้องพิสูจน์จนสิ้นกระแสสงสัยว่าการกระทำล้มล้างจริงอาจเป็นปฏิบัติจริงและทำให้เกิด ผลกระทบจริงและไม่มีวิธีอื่นในการแก้ไขไม่มีวิธีไหนวิธีอื่นในการยับยั้งจริงก็อันนี้ก็ต้องใช้เวลาพอสมควรอันนี้แต่นี่เป็นแค่ความคิดเห็นของผมครับก็เคารพในในดุลพินิจของศาลรัฐธรรมนูญ
คุณพิธาขอถามสองข้อค่ะในคำร้องที่กกตเขาฟ้องไปอ่ะเขาหมายถึงกรรมการบริหารชุดไหนคะที่เขาจะยื่นตัดสิทธิ์เพราะว่าขณะนี้ยังไม่มีการเปิดเผยมา
ครับ
กับข้อที่สองก็คือตอนยุบอนาคตใหม่สิ่งที่เกิดขึ้นเลย หลังจากนั้นก็คือแฟลชม็อบปีหกสามถ้ามีการยุบก้าวไกลเนี่ยคุณพิธาประเมินว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
ครับ สำหรับ duration หรือระยะเวลานะครับสำหรับการตัดสิทธิกรรมการบริหารในคำร้องกกตคือขอตัดสิทธิ์ทั้งสามชุดเลยครับก็คือกบขชุดที่หนึ่งชุดที่สองคือผมลาออกชุดที่สามก็คือ กรรมการบริหารสัดส่วนภาคเหนือคนใหม่นะครับซึ่งอันนั้นก็คือข้อต่อสู้ที่เก้าครับในในใน executive summary นะครับหน้า executive summary การพิจารณาโทษต้องสอดคล้องกับกรรมการบริหารในช่วงที่ถูกกล่าวหาอันนี้ก็เขียนไว้ชัดเจนว่าถ้าในกรณีที่ ไปถึงขนาดข้อเก้าเลยนะจริงๆมันควรที่จะอยู่ตั้งแต่ข้อหนึ่งหรือข้อสองแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดไปถึงข้อเก้าเนี่ยผมคิดว่าสัดส่วนของโทษกับสัดส่วนของเวลาเนี่ยมันต้องสอดคล้องกันกับช่วงที่ถูกกล่าวหากรรมการบริหารชุดที่สามนี่เกิดขึ้นเมื่อสัก ไม่เกินหกเดือนที่ที่ผ่านมาเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นมันไม่ควรที่จะลากมาถึงตรงนี้เพื่อเพื่อความชอบธรรมของกฎหมายส่วนข้อที่สองก็ผมคิดว่าไม่มีใครพูดได้เลยครับว่า มันก็เป็นการยุบสองพรรคในห้าปีนะครับ แล้วก็เป็นการยุบ ห้าครั้งในรอบ ยี่สิบ ปีนะครับ ไอ้ตรงนี้เนี่ยผมก็ ไม่กล้าที่จะเดาหรือไม่กล้าที่จะคิดเหมือนกันว่า มันจะเกิดผลกระทบอะไรกับ เมืองไทยหรือการเมืองไทยในช่วงที่ทั้งเศรษฐกิจการเมืองแล้วก็สังคมไทยเปราะบางขนาดนี้นะครับ ก็ไม่อยากที่จะให้ไปถึงตรงจุดนั้นนะครับ แล้วก็ ยังยังคิดว่าในการรักษาระบบประชาธิปไตยระบบพรรคการเมืองที่มีคุณค่าแล้วก็มีความสำคัญกับระบบประชาธิปไตยเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนเป็นปากเป็นเสียงให้กับประชาชนเนี่ย ถ้ามันไม่ถึงที่สุดถ้ามันรุนแรงไม่รุนแรงไม่ฉับพลันด่วนถึงขนาดที่ว่าไม่มีวิธีอื่นแก้ไขเนี่ยผมว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในคดี สามทับหกเจ็ด ก็คือการเตือนนะครับว่าให้หยุดการกระทำก็น่าจะได้สัดส่วนแล้วก็เพียงพอแล้วไม่ถึงกับต้องยุบพรรคไม่จำเป็นที่จะต้องตัดสิทธิ์ทางการเมืองให้กับนักการเมือง ในกรณีนี้ก็อาจจะถึง สี่สิบสี่ คนก็อาจจะเป็นไปได้แต่ทั้ง สี่สิบสี่ คนก็มีเจตนาดีนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นไม่ว่าเขาเขาอาจจะไม่สมบูรณ์แบบกันทุกคนแต่ก็ยังถือได้ว่าเป็นทรัพยากรทางด้านการเมืองก็อาจจะทำผิดบ้างถูกบ้างแต่ว่าแน่นอนว่าก็ยังมีความพยายามที่จะเป็น ต้องถือว่ายังเป็นเลือดใหม่ทางการเมืองนะครับทั้งหมดก็มีประสบการณ์ยังไม่ถึงห้าปีทั้งนั้นก็ก็คงจะตอบในลักษณะนี้ครับว่ามันมีผลกระทบกับความเชื่อมั่นของประเทศมีความกระทบกับระบบประชาธิปไตยมี ผลกับ พรรคการเมืองซึ่งไม่ได้เกิดขึ้นเป็นครั้งแรกนะครับเกิดขึ้นเป็นครั้งที่สองภายในห้าปีสำหรับ ฝ่าย movement ของเราแล้วก็ ห้าครั้งแล้วนะครับที่โดนไม่ว่าจะเป็นล้มล้างหรือว่าอาจเป็นปฏิปักษ์ก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นบ่อยๆจนจริงๆแล้วต้องเป็นเรื่องที่มันไม่ปกติแล้วก็เป็นเรื่องที่เอาไว้ใช้ในกรณีที่มันไม่มีวิธีอื่นในการแก้ไขแล้วก็เป็นมาตรการสุดท้ายจริงๆเท่านั้น
คุณพิธาขอ
ครับอีกสักคำถามสองคำถามดีไหมครับเพราะว่าก็สิบห้านาทีแล้ว
ขอเป็นคำถามที่อาจจะไม่เกี่ยวกับคดีคดีนี้โดยตรงนะแต่ว่าขอเป็นความเห็นว่าคุณมงคลกิจนะฮะอดีตสสตัว
ครับ ครับ